รักการปั่นนะครับ วันนี้จะมานำเสนอจักรยาน touring สวยๆอีกสักคันหนึ่งนะครับ วันนี้คันนี้ก็จะเป็น Bridgestone ไซส์ห้าสิบสี่ครับ นะครับ ไหนเรามาดูรายละเอียดกันซิมีอะไรให้บ้างเริ่มจากแฮนด์ก่อนครับ แฮนด์เนี่ยจะเป็นแฮนด์ของ Bridgestone เขาเองเลยคือถ้าถอดไอ ถ้าถอดปลอกแฮนด์เนี้ย จะมีสกรีนเลย Bridgestone Bridgestone นะฮะ stem เนี่ยจะใช้ของ Sage นะครับมือเบรกเนี่ยผมจะใช้มือช่วยเบรกของเสือหมอบ เอามาใส่ก็เท่ดีครับแบบแบบเพียวๆบางๆอ่ะผมออกสไตล์แบบเพียวๆบางๆอ่ะนะครับคือรถคันนี้ มันเป็นรถเดิมอ่ะมันเป็นมันเป็น touring ล้อยี่สิบเจ็ด นะครับ แต่เฟรมเนี้ยสามารถใส่เจ็ดร้อยซีได้เลยผมใส่อยู่ประจำอะนะเวลาผมใช้เขาอยู่สมัยก่อนผมจะใช้เจ็ดร้อยซีแต่ทีเนี้ยเวลาขายก็ก็คือจะเอาล้อที่ติดตัวเขามาเนี่ย ใส่กลับคืนไปขายนะฮะทำให้ราคาแบบว่าไม่แรงนะเพราะว่าถ้าผมไม่เอาล้ออื่นมาก็ต้องบวกใช่ไหมเออคนเราอะเนาะนะฮะก็ ทำให้มันถูก นะครับใช้ของเดิมก็ไม่ต้องลงทุนเพิ่มไงก็ขายถูกลงได้นะครับถ้าเป็นเจ็ดร้อยซีเนี่ย ใส่ยางแบบ หน้ากว้างสามสิบแปดซีเนี่ย สบายๆเลย ถามว่าตะเกียบหน้าเนี่ยใส่ถึงสี่สิบได้ไหมผมว่าได้นะหน้าหลังเนี่ย หน้าเนี่ยใส่ได้แน่ๆแต่หลังเนี่ยผมกลัวมันจะไปเบียดตะเกียบหลัง อาจจะทำให้มันฝืดเล็กๆอ่ะก็เลยคิดว่า ใส่สามสิบแปดซีหน้าหลังเนี่ย โล่งสบายเลยปั่นดีเลยแหละอ่ะเรามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับเฟรมกันครับนะตัวนี้อันดับแรกก่อนนะครับ เฟรมเนี่ยจะเป็น two-tone นะครับนะฮะจะเป็น two-tone นะครับ ส่วนเบรกนี่เก๋มากเลยนะนี่นี่เบรกเขาครับเป็นเบรกผีเสื้อของเขาเองเลย นะครับเนี่ย สวยเท่ๆเลยยางนี่เพิ่งเบิกมาได้ไม่กี่เดือนนะยางเนี่ย <laughs> เนี่ยยางเส้นนี้ยางยางใหม่นะครับไม่ได้เบิกของเก่ายางใหม่ครับนะฮะ เฟรมเขาจะเข้ารักสวยงามหน่อยนะครับนี่เห็นไหม ที่ ดำๆเนี่ยประกอบเพิ่งประกอบเสร็จไงยังไม่ได้เช็ด <laughs> ยังไม่ได้เช็ดนะครับนะครับ เนี่ยเฟรมเขาเข้ารักสวยนะครับคันนี้ ตะเกียบตั้งบาร์นี่สวยนะเป็นบาร์สวยๆแล้วตะเกียบ นะครับอ่ะดูฟืด ดุมตัวนี้จะเป็นของแซนซินนะครับ วงล้อก็จะเป็นของอารยานะครับยี่สิบเจ็ดนิ้ว สับถังผมจะใช้ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยนะครับ นี่ชุดถ้วยคอเขานะครับสวยๆนะครับ เข้ารักสวยนะคันนี้ ชุดขับคันนี้นะครับคือที่ได้มาเนี่ย นะฮะได้มาจาก ครั้งแรกเลยเนี่ยชุดขับเนี่ย มันจะเป็น อ่าของ Bridgestone เองแต่ว่า มันผุมันแบบว่ามัน สภาพมันแย่มากก็เลยต้องถอดทิ้งแล้วก็ หา สับจานหน้า กับตีนผี มาใส่แทนนะส่วนจานปั่นเนี่ยอ้าวโหเห็นพลาสติกนี่ป่ะอ้าวของใหม่สิเออของใหม่ครับเบิกของใหม่ใส่ให้นะนะฮะเบิกของใหม่ใส่ให้อันนี้บันไดของเขาครับอันนี้บันไดมาติดเขามาเหมือนกัน นะฮะจานหน้านี่เบิกของใหม่สามใบครับเอาของอะไรมาใส่อ่ะ นี่ เอาตัดครับ นะฮะ เอาตัดตัวเนี้ย นี่ ไม้เอี่ยมกิฟ เจแปนนะครับเจแปนนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบฮะความยาวนะครับ หลักอานตัวนี้ก็จะเป็นของซาเก้นะครับส่วนเบาะเนี่ยเบาะของเขาเลยเบาะ Bridgestone ของเขาเลยนะฮะหนังหุ้มมาใหม่ครับ และที่สำคัญ หนังตัวเนี้ย เป็นหนังลายเดียวกับของเดิม นะ ลายเดิมที่ข้างในเนี่ยยังมีหนังเดิมอยู่ไม่ได้ถอดออกนะนี่หุ้มทับเลย นะฮะข้างในก็จะเป็นหนังลายนี้แหละ นะครับอันเดียวกันเลยเรียกว่าเออตรงสเปคเขาเลยอะนะครับ ใต้เบาะ มีโลโก้เขาติดอยู่นะนี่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 เบาะของเขาเลยนะครับอันนี้ นะครับสวยๆฮะเหล็กยังเงาเงาอยู่นะครับ อ่ะมาดูหางหลังกันครับนี่หางหลัง ฟืด นะครับเบรกหลังเนี่ยจะเป็นเบรกผีเสื้อเหมือนกันฮะอยู่ใต้เฟรมครับนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเจ็ด คูณสองเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจานนี้มันสามใบทำไมบอกคูณสอง คืออย่างนี้ครับ จานเนี่ยเป็นจานสามใบนะฮะแต่ว่าไอตัวสับหน้าของผมเนี่ย <laughs> นะฮะ มันเป็นสับหน้าสองใบ <laughs> นะครับมันว่าสับได้สองจานอะแต่ว่าเอามาใส่เอาสอาเอาจานสามใบเนี่ยมาใส่เพื่อขยายได้คือใส่ไว้สามแต่ว่าถ้าคุณเปลี่ยนไอตัวเนี้ย ให้เป็นแบบว่าอ่าเหมือนกับเอาของเสือภูเขามาลงเนี้ย ให้มันเป็นสามจานเนี่ยคันนี้ก็จะกลายเป็นสามคูณเจ็ดทันทีแต่ตอนคือมันเป็นแบบทัวริงอะครับ ก็เน้นแบบว่า ปั่นหล่อๆคุณดูดิเฟรมวินเทจขนานพื้นสวยๆเงี้ย นะขนานพื้นสวยๆเลยนะเฟรมเขาอะ ขี่พูดง่ายขี่หล่อๆขี่เท่ๆกันเลยอะนะครับนะไซส์ห้าสิบสี่ นะครับ ปั่นแบบว่า ชมนกชมไม้อะ สันทนาการท่องเที่ยวอะไรเงี้ยนะครับนะครับแต่ปั่นทางไกลได้นะมันอยู่ที่แรงคุณนั่นแหละนะฮะรถรถมันวิ่งถึงรถไหนไหนก็ปั่นทางไกลได้ทั้งนั้นอ่ะมันอยู่ที่คนปั่นครับแต่ว่าออกแนวแบบ เที่ยวสนุกสนุกอ่ะคันนี้ นะครับอีกอย่างหนึ่งคันนี้คือถ้าคุณได้ตะเกียบตัวนี้ไปใช่ป่ะไอโลเนี้ย ถ้าคุณเอาตะกร้าเนี่ย มาใส่เนี่ยมันก็จะเข้าที่รูนี้โครมนะแล้วก็มายึดที่ตรงเนี้ย มันคือมันมีที่ยึดให้ซ้ายขวา เนี่ย นะครับมันมีที่ยึดให้ซ้ายขวาเท่ากับว่า สมมติอ่ะคุณเอาไปเนี่ยคุณไปใส่ตะกร้าเท่ๆอย่างที่เขาทำกันนะ นะฮะตะกร้าแบบซิ่งๆหน่อยเท่ๆอ่ะ คันนี้สามารถรองรับได้ผมว่ามันจะสวยขึ้นอีกโขเลยนะ <laughs> อีกแบบอีกเยอะเลยอ่ะเอองามกริบเลยทีนี้งามกริบเลยทีนี้เนี่ย คันนี้มันพัฒนาได้หลายรูปแบบครับเฟรมนี้ผมผมชอบมากแต่ว่า หลังๆนี่ก็แอบเอาเข้ามาอีกก็เลย <laughs> ต้องปล่อย <laughs> มัน มันเยอะเกินนะเยอะเกินก็เลยต้องปล่อย นะครับ มามาดู ท่วงท่าในการปั่นเขาหน่อยนะมันจะออกมาลักษณะแบบไหนนะครับเห็นเขาจอดนิ่งๆแล้วไหนมาดูเวลามันเคลื่อนไหวโดยที่มีคนปั่นเนี่ย มันจะหน้าตาเป็นอย่างไร นะครับ คันนี้ มันทรงเนี่ยผมชอบมากเลยนะ <laughs> ทุกคันที่ซื้อมาคือซื้อมาใช้ไงนะคือผมไม่ใช้ร้านค้าต้องคุยกันก่อน ซื้อมาซื้อมาใช้นะแต่ว่า มันมากเกินไปงานก็เลยลงตำหนิพอตำหนิก็ต้องปล่อยออกพอปล่อยออกนี่ก็แอบซื้อใหม่อ่ะคือสนุกในการปั้นจักรยานให้เป็นคันปั้นเสร็จมาปั่นสักพักหนึ่งก็ปล่อยอะไรเงี้ย มันจะหมุนเวียนอยู่อย่างนี้แหละครับนะครับมันจะหมุนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับถ้าชอบทักมานะครับ